จากกรณีที่สังคมออนไลน์ในเมืองหาดใหญ่มีการแชร์คลิปชายคนหนึ่งที่มีพฤติกรรมแปลกเดินถุยน้ำลายไปมาอยู่ริมถนนหน้าร้านลำปำการช่างถนนประธานอุทิศในเมืองหาดใหญ่และมีการระบุว่าเป็นชายชาวจีนทำให้เกิดความหวาดกลัวขึ้นมาในช่วงที่ประชาชนต่างตื่นกลัวโรคโควิด -19 ระบาดปรากฏว่าในวันนี้ทางตำรวจชุดปราบปรามการโจรกรรมรถสภ.หาดใหญ่ได้ติดตามตัวชายคนนี้พบแล้วที่ริมถนนกลางซอย 18 ถนนเพชรเกษมเขตเทศบาลนครหาดใหญ่ซึ่งมีพฤติกรรมเดียวกันคือยืนถุยน้ำลายอยู่ริมถนนจึงควบคุมตัวมาสอบสวนที่สภ.หาดใหญ่ทราบชื่อนายเอกศักดิ์พัฒนรัตน์อายุ 40 ปีหรือศักดิ์เป็นคนไทยไม่ใช่คนจีนตามที่เป็นข่าวมีภูมิลำเนาอยู่ในอำเภอหาดใหญ่และไม่ได้เป็นผู้ป่วยหรือติดเชื้อโควิด -19 แต่เป็นผู้ป่วยทางจิตต้องพบจิตแพทย์เป็นประจำโดยให้การว่าภาพที่มีการแชร์กันนั้นได้นำรถจักรยานยนต์ไปซ่อมที่ร้านรถจักรยานยนต์ในจุดเกิดเหตุตามที่มีภาพออกมาแต่ไม่ได้พกยาไปด้วยอาการจึงกำเริบซึ่งลักษณะของอาการก็จะถุยน้ำลายไปมาตามเจ้าหน้าที่จึงได้แจ้งข้อหาตามความผิดพรบรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมืองพ.ศ. 2533 มาตรา 31 วงเล็บ 1 ข้อหาบ้วนหรือถมน้ำลายเสมหะสั่งน้ำมูกลงบนพื้นถนนโดยผิดกฎหมายมีโทษปรับ 200 บาทและได้ปล่อยตัวไปเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมเผยว่าชายคนนี้เป็นคนไทยและมีอาการทางจิตประสาทหากขาดยาก็จะชอบถุยน้ำลายและไม่ได้ป่วยรวมทั้งครอบครัวลำบากทางตำรวจจึงได้ช่วยจ่ายค่าปรับ 200 บาทก่อนปล่อยตัวไป
กรรมของคุณศักดิ์นี่นะครับมีชื่อเล่นว่าคุณศักดิ์เขาก็ จะมีอาการป่วยทางจิตนะครับ ในช่วงที่เขาขาดยานะครับเขาก็จะมีอาการเนี่ยครับเช่นถุยน้ำลายอะไรแบบนี้ครับจะเป็นอาการเกิดจาก การสอบถามนะครับมีอาการที่เกิดจาก อาการขาดยาซึ่งเขามีป่วยอาการป่วยทางจิตนะครับต้องพบจิตแพทย์เป็นประจำสำหรับวันที่เวลาที่เกิดเหตุตามคลิปเป็นช่วงเย็นซึ่งเขาบอกว่าเขาเอารถได้ไปซ่อมไว้ที่ร้านลำปำปรากฏว่าไม่ได้เอายาตัวนี้ครับไปด้วยก็เลยเกิดอาการแล้วก็จะมีอาการตามภาพในคลิปครับ ตามนี้ครับ